ใช่ไหมกายกับวาจายังเรื่องรองนะเรื่องจิตสำคัญที่สุดเลยดังนั้นเวลาโยมตายเนี่ยให้ศีลไม่ดีก็ตามแต่ขณะนั้นเนี่ยชีวิตยังไม่แตกทำลายขณะนี้ฟังธรรมะพระพุทธเจ้ายังหลุดพ้นได้นะบางคนถามว่าหลุดพ้นได้ไงศีลยังไม่ดีกายมันตายไปแล้วแต่ใจมันยังอยู่ว่ะตอนนี้มันไม่มีเรื่องศีลแล้วมันไม่พูดแล้วเรื่องศีลน่ะใจจะไปตั้งอาศัยในวิญญาณฐิติใดล่ะตรงนี้เอารอดไหมล่ะแล้วเห็นไหมว่าใจเนี่ยไม่ใช่ของเราเข้าใจตรงนี้ปุ๊บหลุดเลยดังนั้นพระมหากัสสปะบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยไม่บัญญัติเรื่องศีลเนี่ยพระอรหันต์เต็มไปหมดเลยพอบัญญัติเรื่องศีลพระอรหันต์น้อยลงเลยพระศาสดาก็บอกว่าก็เพราะหมู่สัตว์เลวลงสิกขาบทจึงมากขึ้นไม่บัญญัติสิกขาบทก็ไม่ได้จะเอาแต่พระอรหันต์ให้เยอะแต่พอสิ้นอายุขัยของพระอรหันต์ศาสนาพังหมดเลยอยู่ได้หนึ่งชั่วคนที่อยู่ในรุ่นพระพุทธเจ้ารุ่นพระเจ้าแล้วก็รุ่นสาวกที่ต่อเนื่องจากพระเจ้าพอจบจากนั้นก็ศาสนาหมดเอาแบบนั้นไหมล่ะพระอรหันต์เยอะแต่อยู่ได้แค่นั้นหรือจะเอาความยืดยาวไปเรื่อยๆพระอรหันต์น้อยก็จริงแต่ไม่ได้บอกว่าอีกสามอริยบุคคลน้อยนะเพราะว่าตัวศีลวินัยก็ยังเป็นเครื่องทำให้ถึงความเป็นอริยะ